สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมมาพี่น้องครับผมเรามาตามกันต่อนะครับ กับแนวทางหวยลาวฮานอยนะครับ แนวทางหวยฮานอยของวันเสาร์ที่ 31 นะครับผม 31/5 นะครับผมเนาะ3หน่อย3หน่อยพัดนะครับผมแล้วก็ลาวสตาร์กาชาดเฉพาะกิจไปได้หมดนะครับผมเนาะสำหรับ ในวันนี้นะครับผมเนาะของเย็นวันนี้ก็ ตัวเด่นนะครับผมตัววิ่งตัวรูดก็ได้2กับ8เด้อพี่น้องเด้อได้2กับ8นะครับผมเนาะมาจับคู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะจับคู่ ให้นะครับผมเนาะจับคู่นะครับ คู่2ก็24ครับผม24 26 20นะครับ ตัวจับคู่นะครับผมแล้วก็82 84 80นะครับผมเนาะ ตามนี้นะครับผมเนาะแล้วก็ชุดวินนะครับผมชุดวินเอาไปจับ3ตัวได้ทุกรอบเลยนะครับผมเนาะชุดวินก็2 8 4 6 0นะครับผมเนาะวินนะครับผมเนาะชุดวิน จับ3ตัวนะครับผมเนาะจับ3ตัวนะครับผมเนาะตามนี้นะครับผมของเย็นนี้เด้อพี่น้องเด้อของเย็นวันเสาร์นะครับผมเสาร์ที่31นะครับผมเนาะ สำหรับชุดเจาะนะครับผมชุดเจาะรอบ พิเศษปกติ VIP นะครับผมเนาะเจาะนะครับผมเนาะเดี๋ยวชุดเจาะใครชอบชุดเจาะก็เอาไปเจาะกันนะครับผมเนาะหรือว่าชุดใหญ่ชุดเต็มชุดนี้ก็เข้าดีตลอดนะครับผมเนาะเข้าทุกวันเลยนะครับผมเนาะ สำหรับหน่อยพัดก็เข้าดีนะครับผมเนาะเจาะนะครับผมเจาะพิเศษนะครับผมเนาะพิเศษ นะครับผมเน้น6นะครับผมวิ่งรูด6เด้อพี่น้องเด้อ อาจจับคู่62นะครับผม62 68แล้วก็64ครับผมชุดเจาะนะครับผมเนาะปกติครับผม ปกติ8ครับผม8 0 8 4 8 2นะครับผมเนาะรอบ V นะครับผมเนาะ VIP นะครับผม VIP รูด2นะครับผมเนาะ28 24 26นะครับผมเนาะ26นะครับผมเนาะนี่ครับผมสำหรับชุดเจาะเด้อพี่น้องเด้อตัวเจาะนะครับผมรอบพิเศษรอบปกรอบ VIP ได้ทั้ง3หน่อยหน่อยพัดด้วยนะครับผมเนาะ ทั้งหมดนี้เอาไปได้นะครับตัวผมตั้งแต่ลาวสตาร์เลยนะครับผมเนาะลาวสตาร์ตอน3โมง กว่าๆนะครับผมเนาะ3โมง45นะครับผมเนาะลาวสตาร์กาชาดได้ครับผมเนาะ กาชาดเฉพาะกิจนะครับผม3หน่อยหน่อยปกติหน่อยพิเศษ นะครับผมปกติ VIP นะครับผมเนาะไปได้หมดเลยนะครับผมพัดด้วยนะครับผมเนาะพัด V ด้วยครับผมเนาะพัดด้วยเด้อ พัดปกพัดพิเศษนะครับผมเนาะเอาไปเลยนะครับผมเนาะ ตามนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเนาะเดี๋ยวกันหน่อยครับผมกัน เบิ้ลหน่อยพี่น้องเด้อกันเบิ้ลเด้อพี่น้องเด้อ กันเบิ้ลนะครับผมเนาะ เบิ้ล 22นะครับผม224488นะครับผม224488นะครับ224488เลือกกันเบิ้ลนะครับผมตามนี้เลยครับผม3ตัวอย่าลืมจับนะครับผมเนาะเอาไปจับ3ตัวได้นะครับผมชุดวินนะครับผมเนาะนี่มาดูสถิติของเมื่อวานนี้ครับผมเนาะของวันที่30ด้วยพี่น้องนะของวันที่30นะครับผมนี่พี่น้องดูนะครับผมเนาะ ลาวสตาร์เมื่อวานนี้95457นะครับผม954แตก3ตัวจับวินหยุดนี่ครับผมเนาะชุดวิน954นะครับผมเนาะได้57ด้วยนะครับผมได้57ด้วยนะครับผมเนาะได้รูด7ด้วยครับผมเนาะรูด7ด้วยนะครับผมเนาะเข้าเลยนะครับผม75นะครับผมเนาะ กาชาติ76312 763ไม่เข้านะครับผมกาชาติเฉพาะกิจ15372เข้าตัวรูดนะครับผมเข้า7นะครับผมเนาะรอบพิเศษนะครับผม หน่อยพิเศษ3852ไม่เข้านะครับผมชุดเจาะก็ไม่เข้านะครับผมเนาะ56910 56910เกือบแตก3ตัวนะครับผมเนาะหน่อยพัด หน่อยปกติ46706 467ไม่มีนะครับผมเนาะ46ไม่มีมีแต่4นะครับผมเนาะได้รูด5นะครับผมเนาะVIP ครับผม42591ครับผม425ไม่มีนะครับผม937นะครับผมเนาะ937 82ได้แต่ตัวรูดนะครับผมเมื่อวานนี้ไม่เข้าเท่าไหร่นะครับผมเมื่อวานนี้ได้แต่ตัวรูดนะครับผมเนาะ สำหรับวันนี้จะเป็นยังไงก็มารอลุ้นกันนะครับผมเนาะตามนี้เลยพี่น้องครับผมแคปหน้าจอไปไว้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันชุดเจาะชุดใหญ่นะครับผมชุดเต็มนี้นะครับผมเนาะอย่าลืมชุดวินจับ3ตัวได้นะครับผมเนาะเอาไปจับ3ตัวก็ได้ลาวสตาร์กาชาเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP นะครับผมเบิ้ล224488นะครับผมชุดเจาะก็อยู่นี่ครับผมเนาะ6ชุดพิเศษนะครับผมรอบพิเศษรูด6ปกติรูด8 VIP รูด2ครับผมตามนี้นะครับผมพี่น้องชอบก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันได้นะครับผมเนาะเล่นแต่เพียง พอดีได้พี่น้องเด้อเล่นเบาๆนะครับผมพอได้ค่ากับข้าวนะครับผมเนาะพิจารณาเอานะครับผมใครชอบหน่อยก็ลองไปได้นะครับผมเนาะตามนี้นะครับผมขอพี่น้องที่โชคดีนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับผมกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมกดหัวใจเป็นกำลังใจให้บ่าวพัดด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม